มาครับตามล่าหา SSR YUYU ใบที่ สอง กันต่อไปนะครับ กับสาขานี้เลยนะครับ เป็นสาขาที่ผมเคยได้ SSR นะครับ ศูนย์สอง เนี่ยนะครับ มาครั้งที่แล้วนั่นเองนะครับ รอบนี้นะครับ เราจะมาด้วยกันทั้งหมด ประมาณ ห้าถึงหก ห่อด้วยกันนะครับ รอบที่แล้วได้ สี่ ห่อนะครับอ่ะเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าสาขานี้ที่เคยให้โชคผมจะให้โชคอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าลุ้นพร้อมกันเลยครับ มาครับสำหรับรอบนี้นะครับเราจะมีทั้งหมดด้วยกันหกห่อด้วยกันนะครับและล็อตนี้นะครับเป็นล็อตของวันที่ ยี่สิบห้า นะครับเดือน สิบเอ็ด เอ สองห้า นั่นเองนะครับและอันนี้ก็เป็นห่อที่จริงๆแล้วพนักงานเกือบจะไม่ให้ผมมาแล้วนะครับแต่ผมขอร้องมานะครับว่าขอมาเถอะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะผมจะเอาตัวการ์ดนั่นเองนะครับอ่ะมารับชมกันกับสองแรกเลยนะครับกับภารกิจตามหา SSR นะครับใบที่สองของผมจะต้องวางตรงนี้นะครับมาลุ้นพร้อมกันเลยครับ มากับซองที่หนึ่งวิบวับจะมาไหม SSR จะมาหรือเปล่านะครับ สี่สิบสี่ ครับ ยังเป็น normal นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ด ครับ normal ครับ มาดูซองที่สองครับซองที่สองนะครับ น่าจะธรรมดานะครับ ยี่สิบเก้า ครับ normal นะครับ หนึ่งร้อยเก้า ครับ ยัง normal อยู่นะครับ ใบ N นั่นเองนะครับ มาดูซองที่สามครับ น่าจะยังธรรมดานะครับ สิบห้า นะครับ ธรรมดานะครับ หนึ่งร้อยแปด โอ้ ใบนี้หายากนะครับ มาแล้วนะครับ ใบหายากมานะครับ แต่ เจ็ดสิบเจ็ด หายากกว่านะครับ เจ็ดสิบเจ็ด หายากกว่านะครับ มา สิบห้า มาอีกแล้วนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตองหนึ่งนะครับ ต่อไปซองที่ห้าครับ ซองที่ห้านะ จะมาไหม ยังไม่มานะครับ ยังไม่มาครับ ยังไม่มานะครับ อู้และซองสุดท้ายครับ จะมาหรือเปล่า หกซองเลยนะครับ หกห่อเลยนะครับ วิบวับจะไม่มาเหรอ เอาละครับ น่าจะไม่มาละ แต่หนึ่งหนึ่งแปดมานะครับ โอเค ได้หนึ่งหนึ่งแปดมากับใบนี้ ห้าสิบเก้า โอเค นะครับสำหรับซองนี้นะครับ เอ่อ ล็อตนี้ เราไม่ได้วิบวับนะครับ หกห่อด้วยกันนะครับ หกห่อไม่ได้วิบวับ เกินคาดอยู่ครับ เพราะว่า อืม สองห่อที่เหลือนะครับ น่าจะวิบวับไปแล้วนั่นเองนะครับ น่าจะวิวับไปแล้วนะครับ รอบนี้เลยไม่ได้แต่ว่าเราได้ใบนี้นะครับ ใบนี้แล้วก็นี่ใบนี้สองใบนี้นะครับที่หายากนะครับที่ผมกำลังจะรวมให้ได้เป็นชุด N นะครับครบเจ็ดสิบสองใบนะครับแต่ยังขาดเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดนะครับอ่ะภารกิจนะครับตามล่าหา SSR ใบที่สองของผมยังคงมีอยู่ต่อไปนะครับและใบนี้เป็น SSR ศูนย์สาม นะครับเอามาให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นของเพื่อนผมนะครับที่ได้ก่อนนะครับแล้วก็ใบนี้ก็ตามมานั่นเองนะครับเป็นใบ SSR ศูนย์สอง นะครับซึ่งเพื่อนผมเป็นคนเปิดนะครับทั้งสองใบเลยนะครับนี่นะครับอ่ะศูนย์หนึ่งนะครับต้องมาสักวันนะครับสำหรับวันนี้ฝันดีนะครับ